ก็สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผม LenG นะครับกับเกม FIFA 15 นะครับ กับฤดูกาลแข่งขัน A-League นะครับ ก็วันนี้เป็นการพบกัน ระหว่าง
Welcome to EA Sports live coverage of the Hyundai A-League.
บริสเบนโรดนะ ครับ ปะทะ เมลเบิร์นวิกตอเรียนะครับ
Of course, the lights are beaming down this evening.
ก็มาดูกันว่าวันนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะนะในเกมนี้
The line-up for the home side.
ใครจะได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ
And in charge, Pat Framlow.
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็วันนี้ใครเริ่มเล่นเนี่ย วันนี้หักแขนกันไปมานะครับ เล็กน้อย รู้สึกทางด้านของผมจะได้เริ่มเล่นก่อนนะครับบริสเบนโรดนะครับ เรา เคลียร์บอลก่อนเลย
First half has begun here.
ดึงกลับมาปั๊บ โอ้ โหแม่งโอ้โหโดนประกบ
Well, that's a real tussle for the ball there.
นี้ ลูกหลุดมาละ เคลียร์ได้เคลียร์ได้อยู่ ไปต่อนะไปต่อเลยได้ลูกแล้วขึ้นเลยนะครับ
Lost his man. Keeping the ball moving, that's important. Got to be. And it's in for the goal.
เรียบร้อยครับลูกนี้ ยิงเข้าง่ายๆเลยครับ สำหรับบริสเบนโรดนะครับ เมื่อกี้นึกว่าจะโดนล้ำหน้านะครับไม่โดนด้วยนะครับ
And that has just lasered into the corner.
ส่งมานะแล้วเลี้ยงหลบมาแล้วก็กะจังหวะยิงเลยนะครับ
Unstoppable.
ลูกนี้
Another angle on it here.
ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ ดูกันอีกทีครับชัดๆนี่ครับลูกลอยเข้าไปปั๊บ
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
ก็โอเค ครับมาเริ่มกันต่อ เหมือนเมื่อกี้จะมีใครบางคนได้ใบเหลืองนะทางวิกตอเรียโดนใบเหลืองไปคนหนึ่งนะ โดนได้ไงวะ <laughs> ยังงงครับ
Valeri. Well, that's gone back to him
เอ้ย เอ้ยโอ้โห
on the attack here.
โอ้ยโอ้ โห
Comes in with a tackle.
เจอตัดบอลไปนะครับเจอดักหน้า
And the attacker, well, he's powered his way past a rather poor piece of defending.
ยังครับยังห้า ยังครับยัง
Possession's gone now when they had it for a while.
โอเคออกนะครับก็คือผมทำออกไป ทางเมลเบิร์ตได้ลูกมาเราเขี่ยขึ้นมาเลยครับ ยาวครับอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับก็ โอ้โหเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังครับยัง เฮ้ยโอ้โห
Oh, that's a fantastic clearance.
ลูกนี้วิ่งไปเอาไม่ทันงั้นได้ยิงอีกลูกแล้ว ครับ
He rose to the occasion and saved the day.
นี่ครับ เฮ้ย
Here's the chance.
เฮ้ยโอ้โหยิงเข้าอีกแล้ว
It's a goal!
อะไรกันนี่ เข้าง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้ลูกที่2นะครับบริสเบนโรดเรา นี่สู้กับแบบโอ้โหเมลเบิร์ตเขาไม่สู้เลยหรือไงเนี่ยวันนี้ สิงโตส้มนะครับเฮทั้งสนามครับ
Well, the keeper
นี่ดูภาพช้า นะครับ
really couldn't get anywhere near.
เลี้ยงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขย่งตึ๊บยิง
First time hit with real ferocity.
Well, let's take another look at the goal.
ยิงตรงๆเลยนะครับ กระโดดไม่ทันนะครับลูกนี้ ลูกลอยมาปั๊บวิ่งเข้าโกอย่างง่ายดายครับ ก็ไม่รู้ด้วยเนื่องจากเหตุใดนะครับแต่มันเข้าไปแล้ว ทำให้เราขึ้นนำก่อนนะครับ1ประตูนะครับ2อะเด็เฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะ <laughs> ภาคมั่วภาคผิดตลอดครับ
Now it's 2-0.
เดี๋ยวมาเล่นกันต่อเนี่ย
Valery.
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ วิดเบนวิ่งขึ้นนะครับทางเราไม่ยอมอ่ะแย่งลูกมาได้ส่งให้เพื่อนอ้าว โดนตัดบอลไปอีกยังไม่ทันได้ส่ง
Well, he's won it back. That's a really good tackle.
เอาครับลูกเขาวิ่งเข้ามาในจุดยิงแล้วครับ
Here's the shot. Still in play here.
ซัดไป โอ้โห เกือบอ้าวเฮียไม่หลุด โอ้ โห
Good strong tackle.
ยังอยู่ในช่วงบาดเสียวนะครับลูกยังอยู่แถวประตูนะครับนี่ส่งขึ้นมากลางสนามแล้วไปกันต่อเลยครับอย่างเร็วนะครับอย่างเร็วครับ ฟึบฟึบฟึ บ
Defender didn't do his job.
ฟึบ มาครับ
Great opportunity. In with a chance.
เตะ เข้าครับโอ้โห
The post. Got to come out, but in it went.
ลูกที่ 3 ครับ มันยิงเข้าง่ายๆเนาะดีครับวันนี้ลูกนี้เสาช่วยนะครับ แอนหน้าอกนะครับ <laughs> สุดยอดครับ โอเคมาเบอร์7เบอร์ 7
Well, what fine margins we're dealing with here.
เบอร์ 7 เรามา
A millimetre or two the other way, and it would have come out of the post, but it's gone in with some pace too.
ไปแย่งกัน เตะปั๊บ เด้งเข้าไป มันง่ายอย่างว่าเกมนี้
Yeah, that's right. I mean, you look at the goalkeeper and he was just praying that it was going to come back out because he hadn't got his angles covered.
โดนถล่ม เลยครับ
A good look here, again, via the replay of the goal.
เมลเบิร์ตวิกตอเรียเราไม่สู้เลยนะครับเกมนี้ดูมันเด้งชนเสากระดอนเข้าไปแบบนิ่มๆเลย
To welcome Phil Mathis to their first ever game.
ลูกที่ 2เขานะครับของลีดนี้
And the score is 3-0.
มาต่อนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมา
And the player working hard to
แล้วแย่งครับแย่งครับแย่งได้
stay in possession.
แย่งได้ครับเฮ้ยโอ้โห อ้าวฟาว ครับลูกนี้
Easy decision, free kick.
ได้ฟรีคิกเฮ้ยเดี๋ยวมีโดนใบเหลืองนะครับ โดนใบเหลือง
He's going to get yellow here, Alan.
Yeah, I think so.
<laughs>
None of us were expecting anything but that.
เรียบร้อยครับเบอร์5ครับทางวิกตอเรียโดนใบเหลืองไหมครับมาร์ค มาเรามาเตะ ลูกฟรีคิกกันครับ ก็ถือเป็นลูกที่เล่นยากเนาะครับว่าประมาณนี้แหละ ไปมาแล้วฟรีคิกโอ้รับได้นะครับลูกนี้
Goalkeeper's done well. Nice clean save.
ก็ถ้ามันฟรีคิกเข้าก็เคยทำได้นะครับฟรีคิกเข้าสักลูกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยวิ่งสิ หมดโมนะครับแม่งเอ้ยเอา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  อ้าวยังโอ้โหแม่งวิ่งเร็วกว่าเราอีก
The defenders come in well here. Timed his approach and got the ball.
ไปเพื่อนครับไปต่อครับ เพื่อนอยู่กองกลางขึ้นเลยครับ เตะให้ทีนึง เลี้ยงมาครับหลบซ้ายหลบขวาครับหลบไม้หมดครับหลบไม่รอดครับ โอ้โดนสกัดบอลไปนะครับเมื่อกี้เกือบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอตัวนั้นวิ่งเลยนะครับไม่เอาลูกนะครับแม่งเลยแบบโดนหลุดไปเลย อันนี้ก็พยายามเลี้ยงลูก
It's his speciality, isn't it?
ขึ้นมานะครับแต่
The back heel like that.
ต้องส่งกลับหลังให้เพื่อนนะครับ เนื่องจากไปต่อไม่ได้
Comes off more often than not.
ยังไงวะเนี่ย เลี้ยงเข้ามายิงกัดแต่เอาไม่มีใครสกัดเลย เอาสักคนเข้าไปบวกเร็ว เฮ้ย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 แย่งกันอย่างแย่งแย่งได้แย่งได้แย่งได้เว้ยเฮ้ยแย่งได้โอ้โหแย่งครับ โอ้โหเตะเข้ามาครับจะเล่นด้านข้างนะครับมีเพื่อนมารออยู่เต็มนะครับ เมลเบิร์ตจะเตะ
And the assistance is coming from his left-hand side.
ได้ ไหม ทางบิดเป็นไม่ยอมนะครับเข้าไปประกบลูกมา
Cross is blocked.
เฮ้ยยังลูกออกใคร
And that will be a goal kick.
ออกใครวะ ออกเมลเบิร์ตหรือออก
Alan Smith on the replay here.
เอา ไม่รู้นะครับทาง เมลเบิร์ตวิกตอเรียทำออกนะครับโอ้ย วันนี้มันภาคแบบมั่วๆแปลกๆไม่รู้ความรู้สึก สมองไม่ค่อยทำการเท่าไหร่นะวันนี้ เอ้าห่าเอ้ยโดนกัดลูกไป เฮ้ยโอ้โหเตะส่งก็ติดครับ
Valery.
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเบียดไม่ได้นะครับเบียดไม่เข้าครับทางได้ละ
Terrific tackle.
โอ้โหคือได้ไปแป๊บเดียวครับโดนลูกหลุดออกไปให้เขาเฉย
Got past his man there.
ยังครับยังไม่ยอมนะครับ
Berisha.
เมลเบิร์ตวิกตอเรียก็ เลี้ยงกันจังเลยครับ
He's got some skill, this lad.
ไม่รู้จะเลี้ยงไปไหนกัน ต้องเปลี่ยนผู้เล่นมานัวเนียกับเขา นะ ครับ
Nothing wrong with that tackle.
แย่งได้แล้ว ครับยาวครับ
In fact, it was a terrific effort.
ใจเย็นพวกใจเย็นพวกใจเย็นพวก โอ้โหลูกนี้จะ เตะครับโดนสกัดก่อนนะ
Sliding in for that challenge.
ก็โดนสกัดบอลออกไปนะครับ อย่าแย่งไม่ได้ละ เฮ้ยโอ้โห ยังนะครับยังนะครับยัง ไปไม่ได้ทางไหนเลยนะครับ เอ้ยโอ้โหลูกนี้ คือแบบ
And that'll just run back to the goalkeeper.
ทางผมไม่ได้เตะนะครับ
He can pick it up.
คือเหมือนทางเมลเบิร์ตเขาเตะให้โกตัวเองนะ กลับมาดูนะครับ จะได้ลูกที่4ไหม ก็ถือว่ายังต้องมาแย่งกันโนเนียอยู่นะครับในกองหลังมีการดึงเสื้อด้วยนะเมื่อกี้เกิดขึ้น ฮึบฮึบโอ้โหยังเตะส่งกันก่อน เตะเพื่อนเตะเพื่อนโดนตัดบอลไปจนได้
Possession in the midfield area.
ครับ ระยะมันไม่ได้ครับต่อเวลา5นาทีครึ่งแรกนะครับ เรียบร้อยสกัดได้เรียบร้อยครับมาลูกนี้ ลูกนี้นะครับ
It's a quick break. And here's the shot. And he's taken the chance beautifully.
เรียบร้อยครับยิงได้แล้วครับลูกที่ 4ก่อนหมดครึ่งแรก วัดกันตัวต่อตัวกับโกงี้โอกาสยิงเข้ามีเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับบริสเบนเรา โอเคครับเบอร์7เหรอเจ้าเดิม ลูกที่ 3ของ
I don't know how much longer he can go on <laughs> like this with this 100% record.
เกมนี้แล้วด้วยซ้ำ จะเจ๋งไงขนาดนี้
What a day he's having.
เตะปั๊บเข้าไปเลยครับภาพ
Everything he shoots at ends up in the back of the net.
ช้า แล้วก็ภาพช้าอีกทีครับ
Yeah, talk about the Midas touch. He's got to enjoy it while it lasts.
เอาเป็นว่าวันนี้ทำคะแนนได้ดีมากครับแค่ครึ่งแรกก็4ประตูแล้ว
Different angle on it here.
สุดยอดเลยครับบริสเบนโรดเรา โอเคครับ ประตูที่3นะครับ
Well, they're dominating now.
มา เราจะได้ 5-6 หรือเปล่า
4-0 on the scoreline.
หรือจะหมดเวลาครึ่งแรก แล้ว
Del Piero.
แต่ก็ยังมีครึ่งหลังนะครับอีก45นาที หรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะมันทดเวลาอะไรไปนิดๆหน่อยๆมันด้วย มา โอ้โหลูกนี้ เตะ
Defender's done very well to clear that.
จับลูกไม่อยู่ ไอ้ โอ้หมดเวลาก่อนนะครับ
The ref blows for the free kick.
ไอ้ฟรีคิกเหรอ อ๋อ ทางเมลเบิร์ตเขาเตะฟรีคิกนะไม่ใช่ผม คือมันน่าจะหมดเวลาแล้วนะครับแต่มันยัง เดี๋ยวจะให้ผมยิงลูกที่5นี่ <laughs> นี่โอ้โหอย่างรอครับหม่งลูกนี้ หลบซ้ายหลบขวา
He's got space and hits it.
เรียบร้อยลูก ที่ 5 ครับ
Like the old 1-2. So quick, one after the other.
มันเจ๋งจริงๆครับวันนี้ เป็นวันของบริสเบนจริงๆครับ แค่ครึ่งแรกก็5ประตูนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเมลเบิร์นวิกตอเรียครับไม่แน่ใจนะวันนี้
And has he hit a harder shot than that today? And to find the bottom right, that's brilliant.
นี่ จังหวะนี้ครับ เข้าไปเลยครับ
Well, let's take another look at the goal.
ป๊าบหัวเข้าไปครับโอ้ปัดไม่ทันนะครับ คือเอาขาเขี่ยไม่ทันนะครับเขี่ยไม่ถึง เข้าไปซะแล้ว เยี่ยมเลยครับ เมลเบิร์ตจะเอาไงครับโดนไป5ประตูขนาดนี้เบอร์7นะครับยิงได้4ประตูเลยนะครับเกมนี้
It's one-way traffic, I'm afraid.
เมลเบิร์ตว่าไง
Del Piero.
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
Can you believe what we've seen in the first half?
5 ประตูต่อ 0นะ ครับขึ้นนำอย่างสวยงามครับ
Half time. Well, football can be a game of two halves.
นำแบบเยอะด้วย
It's an old cliche.
You are allowed to take your alcoholic drinks back to your seat.
The team that's losing need a much, much better half
Enjoy the game.
ลอยลำเลยนะครับ
<laughs> after the turnaround.
I mean, they started slowly and fell away, didn't they? I mean, it's been so poor from them, but you've got to applaud the winning team. Everything they've done's come off.
เกมนี้ยิงไป3ประตูเลยนี่
Well, one-way traffic in that first half. It looks all done and dusted.
เรามา ดูไฮไลท์ครึ่งแรกกัน ครับ
I just can't see that big lead being lost.
เลี้ยงมาปั๊บเตะฟูวับ หัวเข้าไปนิ่มๆครับลูกนี้
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
แล้วก็มาดูกันอีกลูกนะครับ ฟาวครับลูกนี้ฟาว ปั๊บปั๊บปั๊บเลี้ยงมาปุ๊บยิง
And they've scored.
อีกลูกครับ ยิงกันแบบเพลินๆนะครับเกมนี้ นี่ ปุ๊บเตะเข้าไปอีกลูก3ประตูเลยนะครับ
A goal!
และลูกที่4ลูกที่5ตามมานะครับ อย่างไม่รอช้าเกมนี้ สุดๆถือว่าแมตช์นี้บริสเบนเล่นดีมากนะครับ แต่ผมแปลกใจวิกตอเรียมันดูอ่อนไงไม่รู้อะ <laughs> ไม่ค่อยบุกเท่าไหร่ครับใบเหลืองไป1คน ปั๊บปั๊บขี่ครับดึงอันนี้ดึงนะเราไปดึงเขา แล้วก็โดนฟาวไป ไอ้ดึงครับดึงเสื้อดึงเสื้อ ฟึบฟึบ ลูกที่4 มา
And it's in the net for the goal.
ไม่ต้องลงแล้วครับลูกนี้ ลูกที่5มาแล้วฟ้าบฟ้าบเตะวิ่งมาฟ้า บ
Oh, that's a fantastic goal.
ลูกนี้ เพื่อนหม่งมาให้นะครับแล้วก็เตะได้นะครับในลูกที่5นี้ จบครึ่งแรกอย่างสวยงามนะครับ 5-0 นะครับสำหรับบริสเบน เจอกับเมลเบิร์นวิกตอเรียนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันครึ่งหลังเลยดีกว่าครับไม่การเสียเวลา ก็เมลเบิร์นวิกตอเรียได้เริ่ม ก่อนนะครับ
The score in this game as we start the second half speaks volumes about the strength of one team
ได้เคลียร์ก่อน โอเคครับ บุกมาเดียวเลยครับ
and the lack of strength of the other.
โดนตัดบอลสิครับ <laughs> อ้าว
That's a foul, free kick.
ฟาว ได้ฟรีคิกเลยครับชิปหายแล้วครับ เมื่อกี้เราไปทำอะไรเขาวะ ตั้งแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเร็วเร็ว โอ้พร้อมนะครับ จับเสาให้ดีครับใครให้ขึ้นลงลง ครับ ขอหายใจลึกๆครับลูกนี้ ตัวผมอยู่นี่เดี๋ยวกันไอ้นี่ก่อน กันไอ้นี่ก่อน มาครับ มาครับ 3เตะมาครับ2เพื่อนเตะมาวูบ
Well, sometimes players shoot almost just to please the coach.
เรียบร้อย นะครับลูกนี้
That won't please the coach, <laughs> I don't think, though.
ถือว่าเตะสูงไปนะ
No, the teammates either, because he had one or two options left and right and
ครับ เป็นลูกฟรี คิกที่เตะสูง
really did blow his chances there.
ส่งให้เพื่อนครับค่อยๆไปครับ ค่อยไปครับ <laughs> ไงโอ้โหแม่งโดนดักหน้า หันไปปั๊บแม่งเสียบออกเลยครับลูก เราได้ลูกนะครับทาง โรเบิร์ตเขาทำเสีย ส่งให้ เพื่อน
Well, that's a clever little clip into a teammate.
เตะเพื่อนก่อน ปึ๊บโอ้โห
This is the chance.
เฮ้ยโอ้โหโดนลูกโทษครับงานนี้จะเตะแล้วโดนสกัดครับเบอร์7เรา
It's a penalty here.
โดนลูกโทษไปเลยครับ ใช่ไหมหรือว่าเรา คือได้ลูกโทษนะครับแล้วมันทำหน้าหงุดหงิดอย่างนั้นครับ
Genuine attempt to go for the ball.
นี่นะครับปึ๊บโดน ดึงป๊า
Just didn't seem to get his balance right there.
บก็เตะป๊าบโดนขัดขาก่อนนะครับล้ม
It was a clumsy challenge.
หน้ากระแทกพื้นครับ
Well, we've got a winger coming off here, Alan.
ก็ เมลเบิ ร์ดเปลี่ยนเอาเบอร์
Not a winger who's played very well, to be honest with you.
9 ออกครับเอาเบอร์ 14ลงแทน
No, he hasn't, and I just wonder whether they're going to play with a bit less width now because it hasn't worked. He's been up against a top quality fullback and there's nothing come from that side.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ทางจะฟิต ไปตัวแม่งใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะเล่นดีไหมมาลองลูกโทษกันครับ ก็วัดกันนะครับลูกที่6หรือเปล่าครับลูกนี้ วัดดวงกันเลย ก็ดูแขปิ้งครับปึ๊บเตะฟ้าบ เรียบร้อยครับลูกที่ 6ครับ
Penalty put away.
สุดยอดเลยครับบริสเบนวันนี้ ยิงแบบกระจุยกระจายครับ ยอดเยี่ยมมากเบอร์23เรา
Because he knew where the keeper was going
มาดูภาพช้านะครับ การยิงลูกโทษ
and he kept his composure to stroke it down the middle.
หวดฟ้าบตรงๆครับมีเอียงกันเล็กน้อย
Another angle on it here.
6-0 นะครับวันนี้ 6-0 เลย มันจะเจ๋งอะไรขนาดนั้น โอเคครับพอประมาณครับ มาต่อกัน
Well, total mastery now. 6-0 on the scoreline. Del Piero.
ก็ เบลเบิร์ตส่ง
That's a
หลัง <laughs> เฮ้ยโอ้ยนึกว่าแย่งได้แย่งได้นี่บุกวิ่งเลยนะครับขึ้นเลย
real tussle for the ball.
ได้ไว้ลูกนี้ได้
Well, he's undercut that pass.
เฮ้ยยังครับ ยังครับยังโดนตัดบอลนี่โอ้
Excellent positioning, and the interception is made.
โหระยะไกลไปครับไปไม่ถึง เฮ้ยโอ้โหเคลียร์แบบนี้นะ คัด เฮ้ย
And up went the flag.
ฟาวครับ
Offside given, free kick.
เซ็งครับได้ฟรีคิกนะครับ ก็เตะให้เพื่อนนะครับไอ้พวกนั้นก็มานะครับ ทางเมลเบิร์ตก็จะเข้ามาแย่งแน่ๆดูจากทรงแล้ว ส่งไอ้นี่มาโอ้โหโดนแย่งไปแล้ว
Ben Khalfallah.
เรียบร้อย ฟาวครับชน
Quite clearly a free kick.
กัน ก็เมลเบิร์ตได้ฟรีคิกนะลูกนี้
Strong words being said between two players down there.
แต่ระยะมัน ไกลครับไม่น่าจะเข้าอยู่แล้ว
Well, in a game that's drifting away from his team, he showed there in his reaction how he's frustrated by this situation.
เตะมานะครับหม่งให้เพื่อนเตะส่งเลยครับ โอ้รวดเร็วครับ ต้องบอกว่าลูกนี้รวดเร็วมาก
And here's the shot.
โอ้โห ยิงเบาครับ
Goalkeeper hasn't had to move for that.
ลืมส่งให้เพื่อนครับลูกนี้พลาดครับ จังหวะไม่ดีเลย เฮ้ยใช้ได้วะ
Very much a game that
ได้ใช้ได้ครับ เมลเบิร์ตได้นะครับ
has
เมลเบิร์ตวิกตอเรียได้ไปเฮ้ยโอ้โห
gone one way, and one-way traffic was not. I certainly did a lot of preparation thinking this would be tight, checking up drawn games between these two teams, and it's all irrelevant now.
มากันอย่างนี้เลย ส่งให้เพื่อนละ
It's very one-sided.
เรียบร้อยครับ
Well, there have been a lot of mistakes, haven't there, from the losing team defensively, and they've just not turned up so far.
บล็อกออกไปก่อน ก็ โดนลูกมุมนะครับทาง เมลเบิร์ตได้ยิงลูกมุม เบอร์7ของเมลเบิร์ตเจ้าไงครับจะยิงเข้าไหมเอ่ย เขาชู3นิ้วนะครับ มันเป็นแผนใช่ไหมไอ้3 นิ้วเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห
Quite sure why they're arguing, but they're having an exchange of views, shall we say.
จังหวะมงยังไม่ดีนะ ครับไม่งั้นโดนไปแล้วลูกนี้ สำหรับบิสเบนเรา
Well, his team have been poor, and that was a poor reaction from him from a fairly innocuous challenge.
ก็กระจายผู้เล่นลงสนามเหมือนเดิมนะครับหลังจากมาออกันหน้าประตูสักพักหนึ่ง เขี่ยเพื่อนก่อน ขึ้นเลยครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโดนตัดบอลไอ้ห่าเอ้ยแม่งตัดง่ายๆเลยเว้ย
Comes in strongly.
อ้าว ยังไงล่ะนี่ เฮ้ยโอ้โห หน้าโกไม่อยาก เรียบร้อยครับแม่งเอ้ยโดนลูกโทษหรือเปล่า
Penalty.
โอ้ยไม่ตั้งใจไหมเข้าใจไหม โอ้โห โอเคโอเคโอเค กรรมการไม่แจกใบนะครับแต่แบบวิ่งไปชนวิ่งไปขัดโอ้โหโดนเข่า เราผิดหรือเราถูกวะเนี่ย แต่ก็โดนลูกโทษแน่เลยงานนี้เตะลูกโทษครับชิบหาย เมลเบิร์ตเตะเข้าแน่งานนี้ เตะเลยครับ
He's done the job.
ว่าแล้ว
He's the specialist.
แม่งเอ้ยกดแม่งไม่พุ่งไป เรียบร้อยครับลูกนี้ เมลเบิร์ตตีไข่แตกครับ จากการยิงเบอร์7ใช่ป่ะเบอร์7เบอร์อะไรเบอร์8หามั่วอีกแล้ว มั่วตลอด <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเพียงโดนลูกเดียวเรายิงได้ตั้ง6ละ
Down the middle, hit with power, job done.
วิ่งตรงๆเลยนะลูกนี้
It's a goal worth looking at again, isn't it?
เรามาต่อกันดีกว่าครึ่งหลังเลย
6-1, and we're not finished yet.
กลับ มาต่อกันเลย
That goes down on his record as a goal in this division, and he'll be pleased with scoring that.
โอ้โหโอ้ ยังไอ้ เหี้ยโดนแย่งโดน ประกบ 3เลยนะ
But for the general outcome, it's
โอ้โหโดนแย่งไปมา
got scant influence on that.
ลูกยังแย่งกันไปมาอยู่ตรงนี้นะ
No, none at all.
ครับ
I actually think the winning manager will be
น่าเสียดายครับที่มันแย่งไม่
he'll be annoyed in that dressing room afterwards because he won a thoroughly professional job, and
สำเร็จ โอเคครับโอ้โห แม่ง โดนตัดอีก
they just let themselves down there.
รู้สึกเขาจะฮึดเลยครับเมลเบิร์ตฮึดละ เรียบร้อยครับฟาวอีกโถเอ้ย
It's Framlow who's going to step in now.
เดินชนนิดเดียวมันก็ล้มนะครับ <laughs> ยังไงเอาตั้งกำแพงเลยเหรอ โอ้ย เอาไม่ได้ตั้งกำแพงนะครับแต่มันเหมือนตั้งตำแหน่งใหม่นะครับ
And the opponents come in strongly.
ก็เตะไหมเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนมามันมาขาแย่ก่อนขาแย่ลูกก่อน อือหือ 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 ลูกนี้ต้องยอมรับครับ มันไวมาก อ้าว งานเพลินครับ อ๋อ นึกว่าจะแบบหลุดมาไม่มีใครอยู่ แต่ก็หลุดแล้วครับ
Great opportunity. Here's the shot.
โอ้โห
Still a chance after that save.
ไปเพื่อนเลยครับ โอ้โห โดนตัดบอลไปก่อนครับลูกนี้ คือจังหวะแม่งยิงแล้วติดผู้เล่นเขานะครับ
Thompson.
ให้หาเอ้ย ตัดบอลก็ไม่ได้
Carrying the ball forward.
เชี่ยอะไรฮะ เอาแล้วครับ หลุดมาแล้ว ลูกที่2ของเมลเบิร์ตได้ไหมเอ่ย
Possession
เขาไม่ได้เล่นครับ
given away once more.
ลูกนี้ยังไม่ได้ยิง ขึ้นเลยเพื่อน เวลาก็ เนิ่นนานเนาะ ถอยเพื่อนกัน คือเตะใครครับ โอ้โห เฮ้ย ยังครับ โอ้โห ยังครับ ลูกนี้
And here's the shot.
อือหืออือหือ
That's a great block.
ลูกนี้ยิงครับ แต่แม่งติดผู้เล่น เขานะครับ
Well, that'll be a throw.
ทางเมลเบิร์ตเลยเตะออกทันทีนะครับ ไม่ให้เรามีโอกาสได้ฉะลูกที่2นะครับ
He's gone for goal.
โอ้โห เบาชิบหายลูกนี้
Well, the keeper got a touch to it to make the save.
โอ้ โห แต่โกเอาไม่อยู่นะครับ
Corner coming up.
ครับ เรียกผู้เล่นเราลงมาก่อน เตะให้เพื่อน ไปครับ เพื่อนส่งมา
Here's the shot.
โอ้ โหแม่งเบา
That's risky for the goalkeeper to try and catch the ball these days, but he's caught this one.
กัน แม่งเตะจิก จิกโอ้โห อะไรกันนี่ ถ้าทางจะหมดแรงกันแล้วหรือไง ก็ทางผู้เล่นผมหมดแรงแน่เลย โอ้โห อย่างที่คิดครับ แม่งส้มเพือกเลย เดี๋ยวนี่ครับ เอานี่ลง นี่เลย 63 แล้วเดี๋ยวเรา ประมาณนี้ครับ เปลี่ยน3ตัวทีเดียวเลยนะครับ เพื่อทำเกมให้แบบมี ประสิทธิภาพในการสู้รบ
Well, the game can be influenced so often by substitutes.
ตบมือนะครับ
The home team are going to perhaps gamble on that working for them now.
ถ้าเรา มีตัวโหดขนาด 83 เลยวะเนี่ย
Oh, look at that. He's pulled a muscle.
ชิบหายนี่เจ็บอีก โอ้โห เหมือนชีวิตมันไม่ราบรื่นอย่างบอกไม่ถูก
Great tackling technique
โอ้โห
to win the ball cleanly.
ยังครับ ยังครับ ยาวมาเลยครับ ให้เพื่อนเลี้ยงกลับครับ ไปครับ 5 ที ขึ้นเลย ขึ้นเลยเพื่อน ขึ้นเลย ขึ้นไปเหอะ รอดต้องรอดเว้ย โอ้โห ไม่ฟาวด้วยนะครับ คือวิ่งไปเขาเตะล้มนะครับ เชื่อแม่งเลยครับ
Berisha.
ได้ลูกมา ส่งให้เพื่อนครับ ส่งให้เพื่อนอีกคนนึงก่อนครับ โดนกัดบอล
And he's gone and won the ball with a very good tackle.
เฉยครับ ยังโดนตัดบอลไปนะครับ ลูกที่7นี่ยากเย็นเหลือเกิน ต้องยอมรับว่าเขาเริ่มหนึบกันขึ้นนะครับ สำหรับเมลเบิร์ตเรา หมดเวลาครับ โอ้โห
Massive margin between these two teams, reflected on the scoreline.
บริสเบน ชนะนะครับ 6-1 เลยนะครับ เป็นสถิติใหม่ของ
6-1 the final score.
A-League นะครับ ในการทำประตูของผมในวันนี้ในเกม
You don't often get such a one-sided match at this level of the game, but that's what we've seen, Alan.
FIFA 15 ยังไงต้องฝาก เพื่อนๆติดตามรับ ชมรับดูกันด้วยนะครับ
Well, we have, and
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่ง
credit to the players out there for playing so well
ปันเพื่อนฝูงดูอีกทีนะครับ
and for dominating it right from start to finish.
แล้วเจอกัน โอกาสหน้าครับจากกันด้วยไฮไลท์ของตัวเกมครับ
Well, there was only one team in that game, and the home fans will be going home
สำหรับแมตช์ นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
delighted with their big win. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
And he scores! That's a very good goal. And he's put it away. And he knocks in the goal. And he's put it in for the goal. Goal!